นะ ฝั่งเอ่อ เอส ห้าสิบ Series M ยังถือสถานะ short อยู่นะ Stop Loss ที่ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ ค่ะเอ่อเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลการลงทุนกับทางด้านคุณเพชรอ่ะคุณ เพชรนะคุณวิจิตร อารยพิศิษฐ์นั่นเองจากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ Liberator ค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเพชรกันก่อนนะคะนักลงทุนค่ะในสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไรกันนะคะสวัสดีค่ะคุณเพชรค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
ค่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณเพชรตลาดนะฮะเป็น ถอย <laughs> เป็นถอยวันนี้
<laughs> เอ่อตลาดหุ้นไทยก็ยังอยู่ในโซนของขาปรับเพียงแต่ว่าแถวๆโซนนี้ผมว่าเอ่อใกล้ใกล้แนวรับเหมือนกันนะครับแนวรับในรอบนี้อาจจะอยู่โซนประมาณหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์จนถึงหนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับกรอบแถวๆนี้จะเห็นว่าเอ่อเริ่มที่จะมีการแกว่งตัวออกข้างแล้วก็สัญญาณ indicator หลายๆตัวเนี่ยเป็นภาพของการปรับนะครับถ้าดูในเชิงเทคนิคเนี่ยผมว่า stochastic ลงมาอยู่กรอบล่างแล้วนะครับจากเดิมที่ overbought อะเริ่มมาอยู่ในโซน oversold แล้วในเนี้ยภาพรวมแบบนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการตั้งในโซนแถวๆยืนยืนแถวๆภาพแถวๆนี้แล้วก็รอปัจจัยใหม่ๆในการเข้ามาขับเคลื่อนซึ่งต้องบอกว่าในเชิงของตัวปัจจัยต่างประเทศเนี่ยณภาพสั้นนะครับจะเริ่มเห็นโมเมนตัมที่แอบดีขึ้นบางๆนะครับก็คือฝั่งของตัวพวกประเด็นสงครามการค้าเนี่ยล่าสุดเราเห็นว่าอย่างอเมริกาไปเปิดหน้าหน้ากับฝั่งของตัวยุโรปเนี่ยท้ายสุดยุโรปไม่ได้เล่นสู้ก็คือเป็นภาพของการพยายามเจรจาต่อรองกันเนี่ยโมเมนตัมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกเข้ามาดีขึ้นนะครับรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานของตัวอเมริกาเนี่ย ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับกลับมาอยู่ในเลเวลแบบ ค่อนข้างโอเคฟื้นกลับขึ้นมาสองเดือนอ่าเป็นเป็น high ในรอบสองเดือนนะครับแล้วก็ ทำดีกว่าที่ตลาดคาดด้วยในเนี่ยภาพรวมเศรษฐกิจของอเมริกาภาพสั้นก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับรวมถึง bond yield ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราเห็น bond yield อเมริกาทะลุหนักๆมากๆอย่างเช่นบางช่วงเนี่ย bond yield สามสิบปีเนี่ยทะลุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยตลาดค่อนข้าง panic แต่ตอนนี้เห็นว่า bond yield เริ่มเป็นภาพของการอย่างสามสิบปีปรับฐานลงมาหลุด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปีนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ในการเข้ามาเป็นภาพของการเบรกเรื่องของการปรับฐานขานี้ของตัวตลาดสินทรัพย์เสี่ยงโลกนะครับเนี่ยวันนี้บ้านเราคล้ายๆกันนะครับมีจังหวะของการ พยายามจะฟื้นตัวเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าการฟื้นไม่ค่อยแรงนักเพราะว่าผมว่า week เนี่ยตลาดยังมีอีกปัจจัยหนึ่งเข้ามากดดันก็คือเรื่องของตัวการปรับพอร์ตของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับก็รอบนี้ที่เราดู เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยหน้าหุ้นในการเอาออกอ่ะมันมากกว่าหน้าหุ้นเข้าในเนี่ย net flow ของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ รอบนี้ในการปรับเนี่ยวันสุดท้ายก็คือ effective คือ ราคาปิดของตัววันศุกร์เนี่ยโมเมนตัมคือเป็นภาพของการไหลออกนะครับ flow ไหลออกในในเชิงของการปรับพอร์ตเนี่ยแถวๆนี้เนี่ยกองทุนมันมีสองประเภทกองทุนที่เป็น index fund คือ passive fund เนี่ยอาจจะ action ในวันศุกร์นะครับแต่กองทุนที่เป็น active fund เนี่ยที่ที่จะต้องชนะตลาดเนี่ยอืมอาจจะเอา benchmark เป็นพวก set index หรืออะไรเออหรือว่ากองทุนพวก เอ็ม เอส ซี ไอ อาจจะเอาตัว weight น้ำหนักเนี่ยเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ อ่า Global Standard หรือ Global Small Cap เนี่ยก็ต้องเอาให้มากกว่าตัวนั้นนะครับก็อาจจะมีจังหวะของการ action ก่อนนะครับในนี้โซนนี้ผมว่า Active Fund น่ะเป็นภาพของการเทขายก่อนนะครับเราจะเห็นภาพของ net สุทธิของตัวต่างชาติระยะสั้นเนี่ยเป็นภาพของการไหลออกนะครับทีนี้ก็อาจจะ กดดัน week เนี่ยอย่างการ rebound ก็ rebound ได้แบบไม่ค่อยเต็มที่นักนะครับก็คงต้องเอาให้ผ่าน เอ็ม เอส ซี ไอ สัปดาห์นี้ไปให้ได้ก่อนแต่อย่างน้อยผมว่า ตลาดแถวๆประมาณสักหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์น่าจะเป็นภาพของการที่ย่ำฐาน แล้วรอปัจจัยใหม่ๆในโซนนี้ครับ
ค่ะก็รอกันไปก่อนช่วงปรับฐานนะคะอ่า
ประมาณ
แล้วหุ้นที่ติดตามมีตัวไหนอย่างไรคะ
โอเคหน้าหุ้นเนี่ยผมว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราดู sector ที่ สัญญาณของผลประกอบการยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ในโซนที่แอบล่างนะครับคือ valuation ไม่ได้แพงนะครับผมว่า สลับมาดูที่ฝั่งของตัว finance นะครับฝั่งของตัว finance เนี่ยอย่างที่เราเห็นกัน หลายตัวใน quarter หนึ่งก็ทำกำไรได้ดีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งของตัวพี่ใหญ่อย่าง เอ็ม ที ซี นะครับกำไร quarter หนึ่งก็ทำได้ดีมากนะครับแล้วก็สัญญาณ quarter สองเนี่ยยัง forecast ว่าทิศทางกำไรของเขาเนี่ยจะปรับตัวขึ้นต่อ Q on Q year on year นะครับ keyword สำคัญก็คือเรื่องของตัวการบริหารคุณภาพสินทรัพย์ของเขาเนี่ยยังทำได้ดีสุดในกลุ่มนะครับบวกกับตอนนี้อยู่ในช่วงแบบเปิดเทอมเนาะสัญญาณของตัว demand ในการใช้เงินต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่า โมเมนตัมของ demand ค่อนข้างสูงนะครับก็ทำให้ภาพรวมของกำไรในกลุ่มที่เป็น non fi อ่า อ่า non bank อย่างเงี้ยนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะไปได้ต่อขณะที่ valuation อดีตจริงๆกลุ่มพวกเนี้ยเทรด valuation สูงครับปัจจุบันถอยลงมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ พี อี เหลือประมาณสักสิบสามเท่าเนี่ยภาพรวมแบบนี้ผมว่าก็อยู่ในโซนของการตั้งรับนะครับแล้วก็กิมมิคที่ใส่เข้ามาในกลุ่มนี้ก็คือเรื่องของตัวเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงนะครับจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือกนง.ค่อยๆ cut ลงมาทีละจุดสองห้า จุดสองห้าเนี่ยภาพรวมของตัวปัจจัยที่กดดันเรื่องของตัว cost ของของกลุ่มอ่ะน่าจะเป็นภาพของการที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเราก็เชื่อว่าช่วงที่เหลือของปีเนี่ยสัญญาณเศรษฐกิจยังไม่ได้แรงมากเนี่ยโอกาสที่กนง.เนี่ยจะเป็นภาพของการ cut rate เพิ่มอีกสักหนึ่งครั้งในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยผมว่าอาจจะได้เห็นเนี่ยทีนี้ก็ถือว่าเป็นบวกต่อกลุ่ม non bank เช่นเดียวกันนะครับอืมก็โซนนี้ก็เป็นภาพของการค่อยๆตั้งรับตัว เอ็ม ที ซี ครับ
ค่ะ อ่ะแล้วก็มีตัวเดียวใช่ไหมฮะ เอ็ม ที ซีตั้งรับ
ตัว ตัวกลุ่มอื่นอ่ะผมว่าถ้าเกิดเป็น global play อ่ะสามารถที่จะเก็งกำไรได้นะครับเพราะว่าด้วยด้วยภาพรวมหลักๆตอนนี้เนี่ยคืออยู่ในช่วงของการเจรจา เก้าสิบ วันของตัว Trade War เนอะซึ่งผมว่าเอาจริงๆคือการเจรจาท้ายสุดมันน่าจะจบในภาพรวมที่เบากว่าวันที่สองเมษายนที่ประกาศไว้เนี่ยกลุ่มของตัวพวก global play อ่ะเช่น โรงกลั่น ปิโตรเคมีคู่เนี่ยผมว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี ช่วงสั้นๆเห็นว่าโรงกลั่นค่อยๆปรับตัวขึ้นครับในเนี้ย proxy ที่คนจะ trading โรงกลั่นเนี่ยวางไว้ที่ไทยออยล์ไทยออยล์ผมว่าเจ็บมาเยอะครับ คือ
ใช่
ประเด็นพวกโครงการ ซี เอฟ พี ต่างๆเนี่ย ทำให้ราคาหุ้นมัน underperform ตลาดค่อนข้างมาก ตอนนี้ถือว่าปลดล็อกแล้ว แล้วก็รอหาตัวผู้รับเหมาเจ้าใหม่ของตัว ซี เอฟ พี เนี่ยน่าจะได้เห็นในช่วง quarter สามนะครับตรงนี้ตอนนี้เทรนด์ที่ดีคือค่าการกลั่นครับค่าการกลั่นค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมา เพราะว่าช่วงของอเมริกาเนี่ยช่วงแถวประมาณ เดือนห้าเนี่ยมันคือช่วงช่วงของการเปิดหน้าฤดูการขับขี่ driving season ในเนี้ย demand จะเป็นขาหนึ่งที่เข้ามาเป็นตัว drive เรื่องของค่าการกลั่นตอนนี้เริ่มเห็นค่าการกลั่นปะทุขึ้นนะครับในนี้ key นี้ก็น่าสนใจ หรืออีกขาหนึ่งคือปิโตรเคมีปิโตรเคมีจริงๆวาง proxy ไว้ที่ตัว พี ที จี ซี ครับตัวนี้ผมว่า valuation เหมือนกันเลยโรงกลั่นกับปิโตรเนี่ย valuation ต่ำมากๆนะครับ แล้วก็คาดหวังเรื่องของตัวประเด็น trade war ค่อยๆปลดล็อกเนี่ย key นี้ก็จะเป็นตัวเสริมในเชิงของตัวปิโตรเคมีด้วยนะครับ ก็อย่างการ trading เนี่ยต้องบอกว่าการ trading นะคือผมผมว่าเศรษฐกิจโลกมันต้องใช้เวลาในการฟื้นคงไม่ได้แบบเป็น cycle ที่แรงๆเนี่ย แต่เลเวลราคาเนี่ยมันตอบรับเชิงลบไปเยอะมากเนี่ยท็อปกับ จี ซี เนี่ย พี ที จี ซี เนี่ยเป็นตัวที่อาจจะพอที่จะ trading ได้ ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ย ผมว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะเจ็บมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่โมเมนตัมคือผมว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นคือโรงไฟฟ้าครับ โซนนี้โรงไฟฟ้าก็ลงมาเยอะมาก การปรับเรื่องของราคาค่าไฟก็ลงมาต่ำเลเวลสี่บาทแล้วนะครับในนี้ด้วย key นี้ผมว่าสัญญาณของโรงไฟฟ้าเนี่ย impact ไม่น่าเยอะนะครับ แต่ตอนนี้คือมีประเด็นใหม่เรื่องของตัวค่าไฟของตัวเวียดนามที่อาจจะมีจังหวะของการปรับลดลงนะครับในนี้อาจจะหาตัวที่ impact น้อยหน่อย เรื่องของตัวเวียดนามก็คือผมว่า จี เอฟ เอส ซี กับตัว Gulf Energy คู่นี้มี จี เอฟ เอส ซี ไม่มีสัดส่วนของตัวเวียดนาม Gulf Energy เนี่ยกระทบตัวสัดส่วนของตัวกำไรเนี่ยแค่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเนี่ยคู่นี้เป็นคู่ที่ ผมว่าขานี้ถ้าเกิดคนกลัวเรื่องเวียดนามแล้วมากระแทกกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยคู่นี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าตั้งรับครับ Gulf กับ จี พี เอส ซี
จะเป็นซี
ครับ
คุณตั้งรับหมดเลยนะ <laughs> ตอนนี้
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าสัญญาณของตัวตลาดเนี่ยมันคือง่ายๆตลาดยังมีความคลุมเครือทั้งในและต่างประเทศนะครับต่างประเทศคือ
เออ
trade war เนาะแต่ท้ายสุดผมผมยังเชื่อนะว่า
ค่ะ
trade war มัน มันไม่ควรจะแย่ไปกว่าวันที่สองเมษายนนะครับส่วนฝั่งตัวในประเทศก็อย่างที่เราเห็นกันคือ การบริโภคเศรษฐกิจที่ยังช้าหน่อยนึงนะครับรอการกระตุ้นหรือว่าเรื่องของเทรนด์การเมืองที่อาจจะมีด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้คนเกิดความกลัวเรื่องของตัวการเมืองแต่ผมเชื่อว่าแบบระยะสั้นน่ะ สัญญาณตอนนี้คืออยู่ในช่วงของการที่อย่างวันเนี้ย จะมีการพิจารณาเรื่องของตัวร่างพรบงบประมาณปีหกเก้านี่ทีเนี้ยเวลามันเข้าอยู่ในช่วงเนี้ยผมว่าท้ายสุดนะ ถ้าจะแบบจะไม่ลงรอยกันอะไรต่างๆก็ต้องเข็นให้งบมันออกมาได้ก่อนนะครับในนี้กรอบในโซนนี้ผมว่า
ค่ะ
ยังมีความ concern จริงกระแทกจริงเพียงแต่ว่าสัญญาณของตัวภาพรวมผมว่ายังไม่รีบ action อะไรมากมายในเชิงของตัวเทรนด์การเมืองครับ ต้องเข็นตัวงบ
ค่ะ
ให้ได้ก่อนครับ
อืมได้ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
โอเคมีคำถามจากนักลงทุนนะคะพี่เวทก็คือโคโคโค่ค่ะนอรัตมีไหมฮะ
โอเคโคโค่เนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณตอนเนี้ยถ้าเกิดเราดู revenue อะรายได้ยังดีต่อเนื่องอย่างตัวเลขล่าสุดเนี่ยการอ่าเขาเรียกว่าการส่งออกตัวน้ำมะพร้าวในประเทศเนี่ยตัวเลขยอดส่งออกเดือนล่าสุดเนี่ยก็ยังโตได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่าข้อเสียคือเรื่องต้นทุนตอนนี้คือราคาต้นทุนของตัวราคามะพร้าวเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มะพร้าวที่เป็นทำกะทิเนี่ยอ่าเป็นภาพของการที่ยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างสูงมากในเนี้ยจุดจุดตายคือ margin จะหดตัวลงครับในเนี้ยภาพระยะสั้นก็ margin อาจจะยังไม่ได้ดีไปจนถึงช่วงสักประมาณ quarter สามเลยครับปีนี้ในเนี้ยภาพรวมก็
อืม
ผลประกอบการผมว่า ในช่วง quarter สอง quarter สามอาจจะไม่ได้เด่นแต่ quarter สองดีหน่อยหนึ่งเป็น seasonal เนาะอาจจะมีภาพของช่วง
อืม
demand ในการกินเนี่ยมากขึ้นกว่าปกตินะครับส่วน ทิศทางของโซนนี้ผมว่าราคาหุ้นลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ พี อี ก็กดลงมาค่อนข้างหนักพอสมควรก็ตอนนี้อยู่ในเลเวลที่ไม่แพงครับคือผมว่าโซนแถวๆประมาณสักบวกลบหกบาทเนี่ยก็น่าเป็นจุดหนึ่งในการแกว่งตัวออกถือว่าต้องยอมรับว่าสัญญาณกำไรเนี่ยปีนี้คงยังไม่ได้เด่นนะครับกว่าจะเด่นจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นปีหน้าถ้าเกิดเราตาม
ค่ะ ค่ะ
story ของเขาคือปีหน้าเนี่ยตอนนี้เขาไปซื้อโรงงานที่ฟิลิปปินส์ละซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยต้นทุนมะพร้าวถูกกว่าเราสามเท่าเนี่ยภาพรวมต้องบอกว่าสัญญาณของตัวต้นทุนอ่ะมันจะ
อืม
drop ลงมาเนี่ยในช่วงปีหน้า
ค่ะ โอเคอ่ะ ก็ลองดูเนาะอืมเห็นบอกว่าประเทศไทยส่งออกน้ำมะพร้าวเยอะนะ โอเค
ใช่ตอนนี้มีปัญหาแค่ต้นทุนอืม demand
อ่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่
อยู่ใช่ครับ
ยังอยู่ดีมากเลย คำถามหุ้นบีแลนด์ติดที่บริเวณบาทสี่สิบควรคัดไหมฮะพอรถไฟไปถึงแล้วหุ้นก็ยังไม่ขึ้น <laughs> รถไฟฟ้า สายสีชมพู
ยากมากๆเลยอ่ะสำหรับตัวบีแลนนะครับ
อืม
ด้วยด้วย ด้วยภาพรวมของกลุ่มก็ดูดูอ่อนแรงอยู่แล้วครับแล้วก็สัญญาณโดยรวมแม้ว่าจะมีรถรถไฟรถไฟเข้าจริงเนี่ยสายสีชมพูจริงคือว่าโดยรวมผมว่ายังไม่ได้เด่นมากนะครับจะหาตัวอื่นเปลี่ยน
อืม
ก็ก็จะดีกว่า
และอีกตัวหนึ่ง
เป็น
Impact ละฮะตัว
ผมว่าคล้ายๆกันนะ
อินฟา
อืมผมว่าคล้ายๆกันอืม
อืม
ไม่ไม่ต่างกันครับอืม
ไม่น่าสนใจใช่ไหมฮะ
มีหน่อยนึงมียูอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมียูมีดูดีกว่าฝั่งของตัววีแลนหน่อยนึงแต่โดยรวมผมคิดว่าก็ไม่ได้เด่นอะไรสำหรับตัว
อืม
Impact
อืม
อืม
ค่ะค่ะอ่ะได้ค่ะพี่เพชรขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะก็ติดตามหุ้นที่ลงลึกนั่นเองนะคะนักลงทุนในส่วนของภาพตลาดที่